มากเลยนะความเสี่ยงไม่ได้ เคยเจอทั้งคู่แต่เจอพี่สนบ่อยกว่านิดนึง เขาก็เคย ดี เอ็ม มา
นะครับ สวัสดีครับ อีกหนึ่งองค์ เป็นพระที่ดูง่ายครับ จบง่ายเล่นง่ายนะครับ ไม่ยากครับบางคนไม่เข้าใจ หลักแสนนะครับพระแบบนี้นะครับ มีรอยตัดครับ ตัดตรงนี้เกินเห็นไหมครับนี่ครับรอยปิ้นเห็นไหม ดูง่ายครับ ดูไข่ครับตรงนี้บอกจบได้ครับ ชุดนี้เป็นหนังกระเบนครับ หนังกระเบนที่ขึ้นกับ ตัววัตถุโบราณต่างๆนะครับ ก็ถ้ามีหนังกระเบนขึ้นแบบนี้อายุเก่าถึงแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ชนะเลิศนะจ๊ะ นะใครคัดค้านก็ลองสอบถามดูครับ ลองศึกษาศึกษาเกี่ยวกับคราบต่างๆ ที่ขึ้นในตัววัตถุโบราณต่างๆนะครับ คุณจะเข้าใจว่าพระถึงยุคมันเป็นแบบไหนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ กับ ที เค พระเครื่องคนไทยครับ ขอบคุณครับ